จะพูดไปแล้วตัวตัวเลย เออ
เราเล่นเราเล่นเราเล่นอ่ะโอเคต่อไปดีกว่าครับต่อไป
อ่ะ
ต่อไป
แจกความสุขมาเยอะก็แจกให้สุดดิ ร้องเพลงต่อค่ะ
ร้องเพลงต่อ ได้ครับได้ ต่อไปเป็นเพลงอะไรเอ่ย
เพลงของเฮียเขา
ของเฮียเขาให้คิวเฮียเขาหน่อย
ร้อนร้อน
เจนมึงเอามาถือเองดิ
มา
ไม่ อันนี้เดี๋ยวติดก่อน ไม่ให้มันถือแหละ มึงเอาไอ้นี่กูไปไว้ไหน อะไร เนี่ย อยู่กับเต่าเธอน่ะ
ช่วยกันร้องด้วยนะครับผม เอาจริงๆก็ไม่เป็นไร หากเธอเองก็ยังไม่คิดอะไร ไม่มีใคร รีบไปไหน ไม่ได้ทวง ถามหา ตามสบายเธอไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรที่ยังไม่รู้หัวใจ ที่ผ่านมา ฉันรอไว้ ไม่อยากเย็น นักหนา รักหรือไม่รักเธอมีสิทธิ์ คิดได้ทุกอย่างและใจฉัน ก็เป็นสิทธิ์ของฉันเช่นกันที่มันจะขอรักเธอที่มันจะขอเฝ้ารอและขอได้ทำตามใจ และฉันขอรักษาสิทธิ์ที่หัวใจฉันมี ที่มันจะเลือกรักใคร อยากต้องการรักเมื่อไรหากเธอจะรักใครๆก็เป็นสิทธิ์ของหัวใจใจที่เธอนั้นครอบครอง และใครก็ไม่มีสิทธิ์หยุดยั้งใจฉันเอง ที่มันต้องการรักเธอ
ได้ข่าวว่าเป็นหวัดก็เลยแค่นี้ก่อน เดี๋ยว ร้องด้วยกันอีกไหม หรือยังไง ไหวไหม
เป็นสิทธิ์ของ
ที่มันจะขอรักเธอที่มันจะขอเฝ้ารอและขอได้ทำตามใจ
อ่า และ ทำไมไม่ร้องแต่แรกเนี่ย
สิทธิ์ที่หัวใจคุณมี ที่มันจะเลือกรักใคร
อยากต้องการ
ต้องการรักเมื่อไร
หากเธอจะรัก
จะรักใครใครก็เป็นสิทธิ์ของหัวใจใจที่เธอนั้นครอบครอง
แต่ฉันขอรักษา
ฉันก็ไม่ สิทธิ์ที่
หยุดยั้ง
หัวใจ ใครผิด
ผิดเอง
การรักเธอ
จบเฮ้อะจบแล้วครับขอบคุณมากครับผม
ไม่ได้เตรียม